เพิ่งเห็นตัวเองว่าจิตเริ่มบิดเบี้ยว ไม่ยอมรับตามจริงเกิดการพากมากกว่ารู้เฉยๆจิตมีโทสะเป็นทุกข์กระวนกระวายค่ะ แต่เหมือนหลอกตัวเองว่ายังรู้อยู่ ขอคำแนะนำว่าควรภาวนาอย่างไรต่อไปดีคะ เมื่อถึงจุดหนึ่งที่รู้สึกเหมือนกำลังหลงทางไม่ก้าวหน้าจิตซึมๆและท้อใจค่ะเป็นเพราะวิบากด้วยหรือเปล่า อันดับแรกเลยนะคือ บอกไว้อย่างนี้นะถ้าเรามีปัญหาในเรื่องของการเจริญสติ นะหรือจะมีปัญหาแบบโลกโลกอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราต้องตั้งโจทย์ให้ชัดเจน ตั้งโจทย์ไว้ข้อเดียวอย่าตั้งไว้หลายข้ออันนี้น้องตั้งไว้หลายข้อเลยนะบอกว่าเริ่มเห็นว่ามันจิตบิดเบี้ยวไม่ยอมรับตามจริงมีโทสะกระวนกระวายเหมือนหลอกตัวเองนะแล้วควรจะภาวนาต่อไปอย่างไรดีแล้วก็ไป ใส่คำถามซ้อนเข้าไปอีกนะมีโจทย์ซ้อนเข้าไปอีกว่ามันเป็นวิบากด้วยหรือเปล่าอันนี้แสดงให้เห็นถึงใจที่มันไปจับโจทย์หลายข้อมันไปสงสัย ว่าตัวเองนะมาดีแล้วหรือยังถูกแล้วหรือยังนะนี่มันเป็นวิบากรบกวนหรือเปล่าใจมันเกิดความกังวลใจมันเกิดความสงสัยตัวนี้เนี่ยนะที่เรียกว่าวิจิกิจฉาเป็นนิวรณ์ เป็นตัวถ่วงความเจริญของสติไม่ใช่ตัวที่สนับสนุนให้เราก้าวหน้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งจะไม่ทำให้เรานะ เกิดความรู้สึกที่ดีกับการเจริญสติของตัวเอง มันเหมือนมาถึงจุดหยุด แล้วจะไปตอบไม่ได้ถ้าไม่มีคำตอบอะไรสักคำตอบหนึ่งมาทำให้หายสงสัย ไปอย่างสิ้นเชิงนะแล้วที่จะต้องตอบน้องเนี่ยมันหลายข้อ ควรจะภาวนาอย่างไรต่อไปดี กลัวจะไม่ก้าวหน้ากลัวหลงทางนะแล้วมันเป็นวิบากกรรมหรือเปล่า มันหลายข้อ เอาพี่รวมให้มาเป็นข้อเดียวเลยก็แล้วกัน ที่น้องบอกว่าจิตบิดเบี้ยวไม่ยอมรับตามจริงเนี่ย นะ พอเป็น แล้วน้องบอกว่านี่ตรงนี้เป็นการเห็นตัวเอง นะแล้วก็เกิดการพากมากกว่าจะรู้เฉยๆนะตัวนี้เป็นโจทย์ข้อที่สำคัญ คือถ้าจะวัดว่าเราเจริญสติมาเห็นอะไรบ้างน้องตอบได้ตรงนี้มีความชัดเจนพอสมควรทีเดียว น้องรู้สึกว่าตัวเองกำลังมีจิตที่บิดเบี้ยวไม่สามารถยอมรับตามจริงได้ นี่เป็นประโยชน์ นี่เป็นสิ่งที่ ถ้าใครเห็นได้เนี่ยไม่ใช่ว่านะนับเป็น1 ใน 100นะต้องนับเป็น1 ใน 10,000 1 ในแสนเลยคือที่จะเห็นว่าจิตตัวเองบิดเบี้ยวได้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ คนส่วนใหญ่มีจิตบิดเบี้ยวแล้วก็คล้อยตามไปตามอารมณ์ ความรู้สึกบิดเบี้ยวนั่นแหละ แล้วก็ก่อกรรมไปตามจิตที่บิดเบี้ยวนั่นแหละ โอกาสที่จะย้อนกลับมาเห็นราวกับเป็นอีกบุคคลหนึ่งว่าบุคคลนี้มีจิตบิดเบี้ยวอยู่เนี่ยมันไม่ใช่สิ่งมันไม่ใช่วิสัยที่จะเกิดกับคนธรรมดาทั่วไปต้องเจริญสติมาแล้วสามารถที่จะยอมรับสภาพความจริงได้พอสมควรถึงจะเห็นความบิดเบี้ยวไม่สามารถ ที่จะต่อติดกับข้อเท็จจริงตรงหน้าได้ เข้าใจไหมคือแม้แต่อาการนะที่มันไม่สามารถต่อติดกับความจริงไม่สามารถยอมรับความจริงถ้าตรงนั้นภาวะตรงนั้นถูกรู้ได้นั่นแหละ เรียกว่าเห็นแล้วเห็นความจริงแล้วเห็นสภาพความจริงว่าจิตของเราบิดเบี้ยวมันเป็นสิ่งที่เห็นได้ยากมากเพราะฉะนั้นชมตัวเองอย่าว่าตัวเองนะคนที่เห็นจิตตัวเองบิดเบี้ยวได้เนี่ย มันเริ่มตรงแล้วมันเริ่มเข้าสู่กระบวนการที่จะดัดให้ตรงความจริงสามารถเชื่อมติดได้กับความจริงแล้วนะ ส่วน ที่น้องไปกังวลว่า จิตมันมีแต่การพากย์ มันไม่มีอาการรู้อยู่เฉยๆอันนี้ก็เป็นธรรมชาติของจิตที่มันคิดมาตลอดชั่วกัปชั่วกัลป์เนี่ยนะอย่าไปเชื่อ ว่าเราจะเจริญสติแล้วความคิดหรือเสียงพากย์มันจะหายไปในทันทีทันใด จิตที่ยังฟุ้งซ่านได้จิตที่ยังไม่ตั้งมั่นเป็นสมาธิ นะ ต้องมีเสียงพากย์หรือว่ามีความคิดที่กำกับอยู่กับการรู้ไปทุกครั้ง ต่อเมื่อจิตมีความสามารถตั้งมั่นได้พอสมควรเป็นขณิกะสมาธิคือสมาธิชั่วคราวมันจะมีความรู้สึก นิ่งๆสงบเย็นนะแล้วก็มีอาการไม่คิดมากไม่พร้อมจะฟุ้งซ่านมีแต่อาการที่มันตรงมีแต่อาการที่มันรู้สึกถึงสภาพภายในนะด้วยความอิ่มใจเนี่ยตัวนี้เรียกว่าขณิกะสมาธิเกิดขึ้นชั่วคราวแล้วเดี๋ยวมันก็รวนเรปั่นป่วนไปเป็นฟุ้งซ่านได้ใหม่นะลักษณะของจิตที่มีความเป็นสมาธิชั่วขณะได้เนี่ยนะ เสียงพากย์มันจะน้อยลง มีอาการรู้มากขึ้นมีความรู้สึกถึงอาการที่มันสงบอาการที่มันเย็นมากขึ้น แล้วก็สามารถที่จะเห็นภาวะของใจเนี่ยเปลี่ยนจากเย็นกลายเป็นร้อนเปลี่ยนจากสงบกลายเป็นฟุ้งได้โดยไม่ต้องคิดไม่ต้องพากย์ นะแต่แล้วเสียงพากย์มันก็จะกลับมาหรือว่าความฟุ้งซ่านเสียงของความฟุ้งซ่านมันก็จะกลับมาตามเดิม แต่ถ้าหากว่าจิตของเรานะเจริญสติไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงขั้นอุปจารสมาธิคือมีความวิเวก มีความเยือกเย็นกว้างนะจิตแผ่กว้างออกไปจิตมีความสบายจิตมีความโล่งเหมือนกับไม่มีอะไรห่อหุ้มนะอันนั้นมันจะมีความตั้งมั่นได้นานขึ้นมันจะมีความสว่างมันจะมีความเย็นซ่านออกไปนะเหมือนกับอยู่ในที่ที่เย็นมากๆนะครับตรงนั้นเราจะมีเสียงพากย์น้อยลงไปอีกมันจะเหมือนกับแมงหวี่แมงวันหรือว่ามีไอ้เครือข่ายใยแมงมุมอะไรเล็กๆน้อยๆเข้ามาปกคลุมอยู่ที่จิตแค่นิดหน่อยนะไม่รู้สึกว่าเป็นเสียงพากย์ไม่รู้สึกว่านั่นคือความฟุ้งซ่านแต่เป็นคลื่น อะไรแบบหนึ่งที่เราจำได้ว่าอย่างนั้นเขาเรียกความคิดมันยังเป็นความคิดอย่างอ่อนๆอยู่ แล้วถ้าหากว่าเราเจริญสติต่อไปเรื่อยๆมีความชำนาญมีกำลังที่จะ รวมกระแสจิตเข้ามาเป็นหนึ่งเดียวนะ ถึงฌานเป็นอัปปนาสมาธิจิตรู้อารมณ์เดียวต่อเนื่องยาวนานยาวยืดเลยนะเป็นนาทีนาทีหรือว่าเป็นครึ่งชั่วโมงได้ ตรงนั้นแหละที่เสียงพากย์หรือความคิดจะดับไปอย่างสิ้นเชิงจนกว่าที่จะออกจากฌาน นะครับ เพราะฉะนั้นสรุปว่านะถ้ามีเสียงพากย์อยู่ตลอดเวลาไม่ใช่รู้เฉยๆอย่าเพิ่งไปตกใจ อย่าเพิ่งไปพยายามทำให้เสียงพากย์มันหายไป ขอให้มองกันแล้วกันว่านั่นเขาเรียกว่าจิตที่ยังไม่เป็นสมาธิเราได้รู้จักจิตชนิดหนึ่งแล้วจิตที่ไม่เป็นสมาธิจิตที่ยังคิดได้ นะมันจะพากอะไรให้มันพากไป มันจะรู้อย่างเดียวหรือว่ารู้ไปด้วยแล้วก็มีคำกำกับไปด้วยเนี่ยไม่ต้องสนใจ นะสนใจแต่ที่เราตรงนั้นเนี่ยเรารู้จริงๆหรือเปล่าว่ากำลังเกิดอะไรขึ้น ทั้งในแง่ของสิ่งที่กระทบตาหู ทั้งในแง่ของปฏิกิริยาทางใจที่มันสวนออกไป ถ้าหากว่าเรารู้ตามจริงไม่ว่าจะพากอะไรถือว่าใช่หมดถือว่าดีหมดนะมันถูกอยู่แล้วถูกต้องตามธรรมชาติของจิตอยู่แล้วที่จะต้องมีเสียงพากย์ มันไม่สามารถรู้ได้เฉยๆตราบใดที่จิตยังไม่เป็นสมาธิจำไว้นะครับ เรื่องเป็นวิบากหรือเปล่าเนี่ยนะตั้งแต่มีกายขึ้นมานั่นก็วิบากแล้วตั้งแต่มีจิตขึ้นมานั่นก็วิบากแล้วนะ อาการที่มันเกิดขึ้นกับจิตทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยสรุปรวมแล้วมันก็วิบากทั้งนั้นแหละแต่ว่าเรากำลัง จะอยู่ในเส้นทางของการดับกรรมอยู่นะ การดับกรรมนี่ก็คือการทำกรรมไม่ดำไม่ขาวเป็นกรรมใส นะตรงนี้แหละที่ ขอให้ทำความเข้าใจไว้โดยรอบรวมมาที่เดียวเลยนะ เวลาสังเกตจิตตัวเอง สังเกตว่ามีความสงสัยไหมถ้าหากว่ามีความสงสัยนะก็ให้รู้ระดับความสงสัยและเห็นมันโดยความเป็นของไม่เที่ยงซะตรงนั้นแหละจบแน่นอนนะครับ